จีจ้าสั่นอีกแล้วนั่น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องไปจับจีจ้าก่อนเร็ว เร็วเร็ว อุ้ยอุ้ยจีจ้า
เฮ้ยไปช่วยกันจับ
จีจ้าเป็นไรทำไมทำร้ายชีโต๊ดล่ะ เฮ้ย
ไม่ใช่จีจ้า
เฮ้ยแล้วใครอะ สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่บ้านชีโต๊ดใช่ไหม บ้านชีโต๊ดชีโต๊ดเมื่อวานป้าอิ๋วซื้อสระมาใหม่ใช่ไหม4 ชั้นเลยใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีฟ้าโอเคไหม ไปดูกันดีฟ้าสระ4 ชั้นเป็นไงเร็ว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  โอ้ยมีจีจ้าเล่นอยู่บอสจีจ้าเล่นอยู่ด้วยอะบอส สูงมากเลยอะสระอันนี้4 ชั้นสูงมากๆไหนบอสยืนดิเท่าไหนอะ4 ชั้นน่ะ เท่าเอวบอสเลยอะ สูงมากๆเลยอะใช่ไหม เดี๋ยวบอสเล่นเลยนะ
อะไรเจ็บเท้า
เจ็บเท้าเลยเหรอเดี๋ยวเรารอน้ำเต็มกันก่อนดีฝ่าเดี๋ยวมีพี่ๆลงไปอีกหลายคนอยู่นะ
เฮ้ย
จีจ้าถ่ายคลิปบ้างเหรอจีจ้า จีจ้าถ่ายคลิปได้เหรอระวัง
ถ่ายให้ป้าอิ๋ว
ตั้ง อ๋อถ่ายให้ป้าอิ๋วดูเจ้าของสระเหรอ โอเค ขอบคุณป้าอิ๋วกันยังเนี่ย รู้ขอบคุณป้าอิ๋วกันยัง โอเคขอบคุณครับป้าอิ๋วมีสระน้ำให้เด็กๆเล่น
ขอบคุณแม่
ขอบคุณแม่ด้วยเปล่าขอบคุณแม่บิวด้วยไหม ขอบคุณครับแม่บิวด้วย
เพราะปวดฉี่แล้วอ่ะแต่คุณยายเขาไม่ให้บ้านเข้าบ้านนะเข้าบ้านแล้วตัวเปียก แล้วทำไงดีไปฉี่บนต้นกล้วยสิ และต้น โอเคไหว้ด้วยนะ
ไปฉี่บนต้นกล้วย
ไม่ได้ฉี่ แอบที่โต๊ะเหรอ
ว่าไง ว่าไง เอาเฮ้ยเด็กๆเกิดเรื่องอะไรขึ้นไม่รู้จีจ้าอยู่ดีจะฆ่าโต๊ด นั่นไงเฮ้ยนั่นไงจีจ้าบีบคอชีโต๊ดใจเลยเอาไม่ช่วยห้ามเล่าเด็กๆไม่ช่วยห้ามจีจ้าเล่า เร็วมาห้ามก่อนเอ้ยจับจีจ้าไว้จับจีจ้าไว้เร็วครับเป็นไรอ่ะจีจ้าเป็นไร
ไปช่วยกันจับ
จีจ้าเป็นไรทำไมทำร้ายชีโต๊ดล่ะ เฮ้ยแล้วใครอ่ะ นั่นไง เอาแล้วตานี อะไรนะ เอาเป็นผี อันเนี้ยเอาเด็กๆหนีเร็วหนีเฮ้ยเป็นผีตานีเร็วมันจะฆ่าชีโต๊ดเร็วเร็วไปแอบชีโต๊ดเร็วทำไงกันดีแล้วนั่นนั่นนั่น เฮ้ย จีจ้าเอาอุ้ย เอาแล้ว อุ้ยนั่นไง เฮ้ย อุ้ยชีโต๊ดจะตามฆ่าชีโต๊ดคนเดียวเลยอะจีจ้าฮะนั่นไงสังตานีใช่ไหม นั่นไง เอาแล้ว เอาแล้วหนีกันหมดเลยเด็กๆ อุ้ยจะฆ่าพวกมึงให้หมดอุ้ย อุ้ยเราทำไงดีล่ะพี่กับฟิว เด็กๆมาเร็วมาเร็วเร็ว เฮ้ยที่ไหนมีน้ำมันที่ไหนมีน้ำมนต์นะเด็กๆมีน้ำมนต์เหรอโอเคเดี๋ยวลุงเบียร์ไปหาน้ำมนต์ก่อนโอ้จีจ้าตาเลือกใหญ่เลยตอนนี้นางตานีกำลังจะฆ่าหมดเลยทุกคนเนี่ยดูดิ
ไปหา
เอาแล้วดูตาดิอุ้ยโน่นโน่น
ไปเราไปหานะ
อุ้ยดึงผมด้วยโน่นโอ้โหโอ้โหตอนนี้ดุมากเลยตัวเนี้ย
น้ำมนต์
เฮ้ยที่ไหนมีน้ำมนต์ละบอส
อยู่ในบ้าน
ในบ้านเหรอแล้วจีจ้าไปไหนแล้ว
อยู่ไหนอยู่นู่น
อยู่ไหนก็ไม่รู้เหรอ
ได้
เอาจีจ้าสั่นอีกแล้วนั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องไปจับจีจ้าก่อนเร็ว เร็วเร็ว อุ้ยอุ้ยจีจ้าสั่นอีกแล้ว โอเคจับเดี๋ยวพ่อลุงเบียร์ไปหาน้ำมนต์มาก่อนนะโอเคไหม โอเคไหม จีจ้าโอ้จีจ้าดิ้นใหญ่เลยอ่ะนั่นไงเดี๋ยวลุงเบียร์ไปดูน้ำมนต์ก่อนเห็นคุณยายบอกว่าน้ำมนต์เอามาจากที่วัดอ่ะมีอยู่ จีจ้ามาแล้วอุ้ยเอาอีกแล้วเร็วเด็กๆช่วยกันจับเด็กๆช่วยกันจับเร็วเด็กๆช่วยกันจับจีจ้าก่อนเร็วเด็กๆช่วยกันจับจีจ้าโอเคเดี๋ยวลุงเบียร์ไปเอาน้ำมนต์มาให้รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวลุงเบียร์ไปเอาน้ำมนต์มาให้รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวหนูแอบนะ
ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราไปเอาน้ำมนต์กันที่ฝ่ายอยู่ในบ้านเขาบอกยายบอกว่าอยู่ในบ้านมีน้ำมนต์อยู่บนหิ้งพระ นี่ แต่มีอยู่2 ขวดนี่เจอน้ำมนต์แล้วนี่หิ้งพระอยู่บนนี้ ใช่เลยนี่น้ำมนต์ขวด ใหม่ที่ฟ้า ไปเอาน้ำมนต์ไปใส่ไปพรมให้ไล่ผีให้จีจ้าออกผีตานีจากจีจ้าออกที่ฟ้า ไป เด็กๆน้ำมนต์มาแล้วเร็ว ครับตัวจี บอสต้องสวดมนต์นะโมตัสสะก่อนครับเร็ว
จิจ้า
โอเค มุนเอาจีจ้าลาดหัวแล้ว จีจ้า นั่นไงแล้วจี โอ้จีจ้าถล่มไปแล้วโอเคไหนดูดิ
ไปแล้ว
เพื่อนๆลองปลุกจีจ้าดิเพื่อนๆ
จ้า จ้า
เร็วๆปลุกจีจ้าดีๆดิปลุกจีจ้าดิ
จ้า จีจ้า
จีจ้า เอ้าเป็นไรอ่ะจีจ้าเป็นไรจีจ้ารู้ตัวหรือเปล่าครับ เอาเมื่อกี้ผีตานีเข้าจีจ้านะ
เหรอ
ใช่เมื่อกี้จีจ้าไล่ฆ่าไล่ทุกคนหมดเลย ไล่ทำร้ายทุกคนหมดเลยนะจีจ้า ตอนนี้เมื่อกี้นี่บอสอ่ะเอาน้ำมนต์ราดหัวจีจ้าก็กรี๊ดแล้วก็ไหลแล้วก็สลบไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาเนี่ย
แล้วก็จีจ้าก็ยัง
ตอนนี้จีจ้าหายแล้ว เด็กๆเหลือกัน4 คนแล้วใช่ไหม โอเค แล้วจีจ้า
สวัสดีครับแล้วผม
เอ้ยจีจ้าผีเข้าหายหรือยัง
ยัง
หายแล้วเหรอ หายหรือยัง
ยังไม่หาย
หายแล้ว ไม่เข้าอีกแล้วใช่ไหม
ไม่จีจ้ายังไม่
เจอน้
หายแล้ว
เจอน้ำมนต์เข้าไปอะไรนะ
พี่โตจะไม่ไหวเลย
พี่โต๊ะไม่ไหว้อะไรออกไปไหว้อ๋อชีโต๊ะต้องไปไหว้ก่อนใช่ไหมไปไหว้ก่อนเลยไปขอโทษก่อนเลยไปเร็วเมื่อกี้ชีโต๊ะฉี่อ่ะ ไปไหว้ก่อน เดี๋ยวเขาเผื่อมากลางคืนนี้ เผื่อเขามาฆ่าชีโต๊ะทำไงใช่ไหมไปเลย เวลาเราฉี่อ่ะเราต้องไหว้กันก่อนใช่ไหมเด็กๆทุกคน ใช่ไหมบอสชีโต๊ะลืมไหว้เหรอเมื่อกี้เนี้ยใช่ ถึงว่าละสิ
พี่โตทำลายเมื่อวาน
โอเคไป ชีโต๊ะไหว้แล้ว
โตช่วยได้นะ
โอเคขอเข้ามาแล้วอ้าวเรามาปิดคลิปกันดีฟาโอเคไหม อ้าวสำหรับคลิปนี้บอสซ่าพาสนุกขอลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอสซ่าพาสนุกด้วยนะครับบ๊ายบาย กระโดดโชว์หนึ่งทีบอสกระโดดโชว์หนึ่งทีเหรออะไรนะ
ติดตามจีจ้ากับทีวี
โอเค บ๊ายบาย โอเคอย่าลืมติดตามจีจ้าทีวีด้วยนะครับบ๊ายบาย
ไปดูด้วยนะ
อีกทีหนึ่งทีหนึ่ง 1 2 3